สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่พูลวิลล่า
เย้ โอ้ยวนไปวนพอ
โอ้ยตามกล้องไม่ทันเลยอ่ะ
โอเค
ปวดหัว
วันนี้พวกเราจะลองดีกันด้วยการเล่นซ่อนหาตอนกลางคืน
พ่อแบทพูดเองนะ
ไม่เอานะไม่เล่น
โอเค
ถ้าโดนคือโดนพ่อคนเดียวนะคะ
ไม่เกี่ยวนะ
เอาเราเล่นซ่อนหาตอนกลางคืน
ใช่
โดยการที่เราจะแบ่งกันเป็น4ทีมนะครับทีมหนึ่งเป็นคน หาอีก3ทีมซ่อน แต่วันนี้พ่อแบทได้นัดหมายให้กับใครบางคน
เฮ้ย
มาช่วยหา ระวังให้ดีอยากให้ทีมที่ปิดตาหาเจอหรือจะให้ผู้ช่วยหาเจอ
เฮ้ยผู้ช่วยคือใคร
ผู้ช่วยคือใครผู้ช่วยคือใคร
ให้ผู้ช่วยหาเจอครับ
เดี๋ยวก็รู้ตามมาแล้วไปเราเล่นกันดีกว่า
โอ้ยทางเข้าลำบากมากเลยครับ
โอ๊ยโอ๊ย
อันนี้คือทำอะไรนี่
ไปดู
โอเคเราจะเริ่มแล้วนะ เอาละนับ1 ถึง 20 1 2 3 4อย่าติ5 6 7 8 9 10 11 12 13
ไม่เอาอ่ะ
ปิดประตูไว้ฮะ
ปวดขา
ไม่ได้เราไม่มี น้องตรงนี้มันหาง่ายมาก
จริงเหรอ
พี่ลองดูให้หน่อยว่าเนียนหรือเปล่า
ไม่เนียนไม่เนียนเลยมันมองไม่ไม่เนียน
โอเค
เข้ามาตรงนี้เข้ามา
พี่บอลยิงหนู แล้วหน้าให้หนูดังประตู
เดี๋ยวพ่อจะอ้อมไปด้านหลัง
ขังไว้ขังไว้ขังไว้
2 3 4 5
ไปที่อื่นดีกว่าไหม
วิ่งไม่ที่จอดรถวิ่งไม่ที่จอดรถวิ่งไม่ที่จอดรถ
เด็กดื้อต้องโดนอะไร
เห็นนะเห็นนะออกมาเหอะ หาง่ายมากได้ลองหัว
โคตรจะท้าเลยทำไมฟ้องว่ามันทิ้ง
ทำไมฟ้อง
ทิ้งหนู
ก็ทำไมวิ่งไม่รอกันเลย
เดี๋ยวไปช่วยหาไหม หาเก่ง
ไม่เป็นไรค่ะ
วางเจอเลยนะ
จ้าเอ๋ ไม่เจอว่ะ
หนูดูห้องนี้แล้วไม่
จ้าเอ๋
หนูดูห้องนี้แล้วไม่มีใคร
ไม่เจออ่ะทุกคน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
นะ ผมขอก่อนตอนนี้นะ เราก็จะไปรอพี่รุจนะ
อ่ะมาห้องนี้ มาห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยผมมีแผน
พี่บัวพี่บัว
บ้าพี่บัวบ้าพี่บัว ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะจ้าน้อง
พี่ไม่ได้เปิดหน้าต่างอะเปิดเฉยๆเปิดอะไรอยู่แล้ว
ๆเหรอเป็นไง หาตัวไป
ตอนลงไม่คิดตอนขึ้น
ไม่หนูไม่ได้มาทางนี้จริง
เฮ้ยก้อนหิน โอ้ไม่เจอครับ ถูกหนามที่มือ
ไม่เจออยู่ไหนอ่ะหายากมากเลยอ่ะ
ออกมา
พี่น่าหายากมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ
มาดูห้องนี้นะ รู้แล้วอยู่ตรงไหน
เป็นรถแน่เลย
ใช่
เอ้า เปิดไป
บ๊ายบาย
เจอแล้วเหรอ เจอแล้วเหรอ
เทพมากเลยฮะเจอแล้ว
เนียนมาก
เก็บเรียบเลยฮะ
เนียนมาก ได้แต่ต่อไปเดี๋ยวเนียนให้ดู
โอเคจะแบบตรงนี้เหรอ
ไม่จะแอบทำไมมุกเดิม
โอเค
แอบในถังน้ำข้างหลัง
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้แอบในนี้
เร็วๆเข้าไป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 ตั้นเข้าไป
เปิดเข้าไปกันสิเปิด
โอ้โห
โอ้ชิว
ตามพ่อมา อุ้ยเก่าพี่บัว เดี๋ยวพ่อช่วยจับมือจับมือ
เนื้อต้อง ไม่ได้เลยได้ยินเสียง ใช่ใช่
คือจะซ่อนนั่นแหละแต่คือเสียง
โอเค ไปตามไปมาก
ร้อนไปนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แอบไปก่อนมันจะหมดเวลาแล้วนะ
โอเค
พอมัน
ทิ้งอยู่เงียบๆไว้ก่อน
พ่อแม่ครับ
ยายไหม ยายไหมเล่นเกมเสร็จแล้ว
ยายไหมเสร็จแล้วยายไหมเล่นเกมเสร็จแล้ว
แม่ปิดกล้องเฉยเลยไม่รู้
ยายไหมทุกคนเจอหมดแล้วเหลือยายไหมคนเดียว
นั่นไอ้ปิดกล้องครับพ่อแม่
ไหม ไม่มี ไม่พวกเราจะไปแล้วนะ
ยายไหมว่าเราจะไปดูหนังแล้วไม่เพราะยายไหมไปเล่นกินชินกัน
ตรงนี้เย็นทำไง อ๋อ ตรงนี้เย็น เย็น
โอเคคู่สุดท้ายอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมมาเร็ว
1 2 3 4 5 6 7 8
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวว่า10 20นะ นั่งนั่ง เราสามารถ
เราจะปิดไฟกันนะครับเราปิดไฟก่อน
นี่
ว่าไม่ต้องหาแล้ว
เล่นมาสี่ตาใช่ไหมพวกเธอหาไม่เจอมีแต่คนหาเจอ
ใช่แล้วก็คนที่สองด้วย เมื่อกี้เราได้ยินเสียงใคร
ว่าตรงนี้ต้องมีเพราะว่าตรงนั้น
เครื่องทำน้ำอุ่นน่ะ อุ้ยทำไมห้องนี้แล้วล่ะ
อุ้ยเหมือนในนั้นเลยเนี่ยขีดที่มัน
เฮ้ยอะไร
ที่มันไหลไปเองอ่ะ อุ้ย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 ศพออกศพออก อีกนึกเก็บเลยของพ่อไม่แม่
น้องไม่เจอ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ ใครทำเหล็กตกอ่ะ
โป้ง
เสียงเหล็กตกดังป้องเมื่อกี้ เอา
ได้ไหมลุกขึ้นมา
นั่นเสียงใครงุมงำอยู่วะ
ต้องเจอหนูก่อนนะเจอพวกแม่ทีหลังอ่ะก็อยู่ใกล้กัน
เดี๋ยวไม่ได้
เพราะว่าน่าจะให้มันนี่
อ้าวเปิดไฟให้แล้วเป็นไงล่ะ
คนสุดท้ายเหรอ
ยัง
มีอีกเหรอ
หมดแล้วยังไม่ยังมีใครอ๋อพี่กับพี่หน้า
ใครคู่ไหนอะ
พี่กับพี่หน้าค่ะ
ไม่เมื่อกี้หนูได้ยิน
ไฟแบบไปด้วย
แกเลยสองคนนี้
ไม่ไปหมด
บางทีเขาอาจจะรถกระบะ
ไหนนะ
ดู อยู่ไหนอ่ะ
ไหนนะ
นี่มันอะไรนะ
เหนื่อย ตอนแรกที่เจอก็คือดูทำอะไรกัน หนูบอกว่าทำอะไรกัน
นะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง Fun Family กดติดตามช่องทางนี้ Facebook ทางนี้ IG TikTok ทางนี้นะคะทุกคน
ฝากช่องใยไหมด้วยนะ
ครับ
ใยไหมชวนเล่น
แม่ทูบนะครับผม
และก็นี่
ช่อง ยังแค้นอยู่ที่พี่วัวตอนนั้นพี่บัวไม่เชื่อหนูว่าหนูเห็นโมโม่อยู่ข้างหลังตอนที่พี่บัว
อะไร
โมโม่คือ MVP คลิปนี้หาเจอทุกคนเลย
ไม่ได้หาเลย
โอเค
บ๊ายบาย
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 จุ๊บปาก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 
ไปเล่น
ช่วยเหลือเนี่ย